ครับร้านรถไถมือสองลำปางนะครับโดยพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับวันนี้นำเสนอ คูโบต้า L3608 นะครับ เป็นตัว DT นะครับผม ก็รถเพิ่งเข้าใหม่นะครับสภาพสวยสวยเลยนะครับผมเก็บงานมาเรียบร้อยนะครับ นี่ครับโดยภาพรวมทั้งหมดนะครับรถพื้นฐานมาดีนะครับเป็นรถไล่ นะครับเครื่องดีเกียร์ดีนะครับแล้วก็ในส่วนของ ท้ายสวยๆนะครับรถไล่นะครับ ไม่มีซึมนะครับเก็บ สีมานิดหน่อยนะครับ นี่ครับสวยครับ เครื่องมาร์กเดิมนะครับจากโรงงาน นะครับ ห้องโดยสารนะครับ สะอาดนะครับเรียบร้อยนะครับผม ครับ คันนี้ชั่วโมงทำงาน 3,000 ชั่วโมงนะครับแต่เจ้าของเดิมก็ ดูแลรักษาดีนะครับ ก็เครื่องยังดีนะครับเครื่องแน่นนะครับแล้วก็พวกระบบไฮดรอลิกก็ใช้งานตามปกติ นะครับ นะครับนี่ครับห้องโดยสารนะครับ ครับ ท่อนคลัตช์เครื่องแห้งๆนะครับผม นะครับก็มีเก็บสีมานะครับผมเก็บสีมานิดหน่อยนะครับ คานหน้านะครับคานหน้าก็ มีปรับตั้งมามีปรับแต่งมายางเป็นยางคู่หน้าใหม่นะครับ ในส่วนของยางหลังก็ ติดรถมานะครับ ในส่วนของ โดยรอบคันนะครับ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ครับพร้อมใช้งานเลย นะครับ รถโดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับ มีเล่มพร้อมนะครับคันนี้ราคา 269,000 บาทนะครับ นี่ครับเครื่องแห้งๆเลยนะครับเครื่องเดิมนะครับมาร์กเดิมเลยนะครับ มาร์กเดิมจากโรงงานนะครับ หม้อน้ำนะครับโดยรวมนะครับผมก็ นี่ครับเครื่อง ไม่เคยแกะนะครับผม นี่ หัวฉีดไม่เคยแกะนะครับเดิมๆโรงงาน มาร์กทุกจุดนะครับของเครื่องยนต์ นะครับนี่ครับมาร์คครบหมดนะครับก็มาดูในส่วนของการทำงาน เล็กๆน้อยๆนะครับลองเครื่องนะครับให้ชมนะครับ อันนี้ใส่ท่อ สวยๆมานะครับเป็นท่อใหม่แถมให้ นะครับสวย เสียงเพราะนะครับ ขับใช้งานนะครับ หล่อๆเลยนะครับนี่ครับ ในส่วนของไฮดรอลิกก็ใช้งานปกตินะครับ หางหลังยกขึ้นปกติ PTO ใช้ได้ครบทุกระบบครับ นะครับ รถพร้อมใช้เลยนะครับผม ในส่วนของ ตัวคานหน้าการทำงานนะครับ ก็มีปรับตั้งตัว คันชักนะครับ ก็ พร้อมใช้งานนะครับ รถสวย นะครับ มีเล่ม พร้อมชุดโอนนะครับ สำหรับในส่วนอุปกรณ์ก็จะมีใบดันหน้านะครับ กับในส่วนของ ผานบุกเบิกช้างนะครับ การทำงานก็ปกตินะครับ อันนี้ก็ทดสอบให้ดู ในเบื้องต้นนะครับ ครับผม ถ้าสนใจนะครับก็ สามารถติดต่อได้นะครับ ที่ร้านรถไถมือสองลำปางนะครับ เบอร์โทร 0813662756 ครับ ขอบคุณครับผม